ว่าสิ่งที่เราต้องมีในตัวเองมันคืออะไรเวลาที่เราโดนปฏิเสธ เราถูก แฟนเก่าบอกเลิกเราไม่ได้อยู่ในสถานะของแฟน กับคนคนนี้อีกต่อไปแล้วอะ จากพฤติกรรมที่เราพยายามที่จะไปทำในทุกๆทุกๆทางที่อยากจะดึงเขากลับมาไปเรียกร้องเขากลับมา ให้กลับเข้ามา สูดลมหายใจกับตัวเองลึกๆก่อนนะคะพาตัวเองมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะแล้ว ให้เข้าใจเลยว่า สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ให้ท่องไว้เลยว่าสิ่งที่คุณต้องมีเนี่ย ก่อนที่คุณจะไปถึงเลเวลนะในการที่คุณจะไปดึงดึงดูดแฟนเก่ากลับมาหรือพาแฟนเก่ากลับมาได้เนี่ยคุณต้องนะคะ มีความนิ่งมากพอ เพราะความนิ่งนะคะคือเราได้ยินกันอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ในทุกๆครั้งที่มันเกิดขึ้นเวลาที่เราโดนปฏิเสธเวลาที่เราไป เสพเอ่อเรื่องราวของแฟนเก่าจากเพื่อนเขาจากเอ่อรูปภาพจาก Facebook จาก Instagram พอเราไปเสพ เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจะมีความร้อนใจ เราจะมีความทุกข์ใจเราจะมีความอยากรู้อยากเห็นอยากพูดอยากพ่น แล้วพอเราพ่นออกไปมันก็เป็นการที่เรานะคะยิ่ง มีปฏิกิริยายิ่งแสดงบางสิ่งบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นมากขึ้น นะฉะนั้นเราควรที่จะมีความที่นิ่งให้พอ เมื่อเรามีความนิ่งมากพอแล้วนะคะสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีอีกอย่างแล้วเขาไม่ชอบนะจะบอกเลยนะคะแฟนเก่าของเราเนี่ยเขาจะไม่ชอบ เพราะว่าเขา expect คุณนะเขาคาดหวังว่าเขาอยากจะเห็นคุณเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายเขาอยากจะเห็นคุณเนี่ยมาแทบเท้าเอ่อไหว้ไหว้เขาเพื่อขอร้องให้เขาเนี่ยกลับไปหาคุณเขาต้องการภาพนั้นแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะให้มันเกิดและสิ่งที่คุณเนี่ยต้องมีก็คือความนิ่งมากพอแล้วข้อสองก็คือการที่ เรานะคะต้องมี มีพฤติกรรม ที่แตกต่าง เพราะว่าเวลาที่เราโดนเลิกเนาะเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบโหยหาเราก็จะรู้สึกทุรนทุรายเราก็จะแสดงอาการต่างๆนานาเกิดขึ้นมา แล้วเขาก็เดาออกอยู่แล้วล่ะว่านิสัยของเราเวลาที่คนเคยอยู่ด้วยกันนะคะเขารู้จุดอ่อนของเราถูกไหมว่าเราจะต้องเอ่อโวยวายจะต้องไปเอ่อตามลาวีจะต้องไปสืบจะต้องทำนู่นทำนี่ลักษณะการที่เราจะเวลาที่เราโมโหเราจะแสดงอาการยังไงเขารู้อยู่แล้วเพราะเขาเคยอยู่กับเรา แต่สิ่งที่เขาไม่คาดแล้วเขาหวังว่าจะไม่เจอกับเราคือการที่เรามีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิม เพราะถ้าเรามีพฤติกรรมที่เหมือนเดิมนะคะ นั่นคือคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากจุดเดิมจุดที่คุณกับเขาเลิกกัน มันก็แสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณก็ยังเป็นอย่างเงี้ยตลอดชาติตลอดชีวิตนึกออกไหม ทีนี้สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณจำเป็นที่จะต้องมีกับตัวเองอีกสิ่งหนึ่ง อันนี้คือจำเป็นมากๆเลยคือการที่ คุณต้องจำ ให้ได้นะคะว่า คุณ คือใคร อันนี้สำคัญมากๆอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราจะลืมตัวเองเสมอจากจุดที่เราเป็นจุดฮอต top form จากจุดที่เรารู้สึกว่าฉันเป็นสาวที่มีเสน่ห์มีความมั่นใจ ก่อนหน้านี้ จะให้แฟนเก่าหรือใครก็แล้วแต่ยังตามมาง้อตามมาจีบฉันเราลืมจุดนั้นของเราไป เราลืมข้อดีเราลืมความดีของเราเราลืมสิ่งที่เราทำแล้วเรามีสนุกเรามีความสนุกอะค่ะเราลืมไปหมดเลย มันเลยทำให้เราเนี่ยเอาใจของเราเนาะไปโฟกัสกับคำพูดของเขา ที่เขาบอกเราไม่ดีพอที่เขาบอกว่าฉันไม่อยากอยู่กับเธอแล้วที่เขาบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกหลงเหลือให้กับเราแล้วเราเอาจิตของเราอะค่ะไปโฟกัสตรงนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยลืม ลืมในสิ่งที่เรารู้สึกดีเคยรู้สึกดีกับตัวเอง ลืมว่าเราคือใคร นะอันนี้เข้าใจเนาะ